สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้ก็มีครีมสูตรดีและก็ง่ายมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะครีมสูตรนี้จะช่วยในเรื่องริ้วรอย ในเรื่องชะลอการแก่ก่อนวัยนะคะเพื่อนๆและยังช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆครีมสูตรนี้ โอเคค่ะเรามาดูเลยว่าวิธีการทำและส่วนผสมมีอะไรกันบ้างนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆในส่วนผสมของเรานางเอกของเราก็คือวันนี้จะใช้น้ำมันถั่วอัลมอนด์เลยนะคะ เป็นนางเอกของเราเลยนะคะในส่วนของถั่วอัลมอนด์ประโยชน์ของเขาจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันต่อร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆและก็ยังช่วยชะลอวัยและการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆในส่วนของเม็ดอัลมอนด์นะคะและประโยชน์เขามากมายเลยค่ะในตัวของ เม็ดอัลมอนด์นี้นะคะเพื่อนๆ ในส่วนของเมล็ด oil ถั่วอัลมอนด์เราจะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะใช้ไปก่อน1ช้อนชานะคะนี่คือในส่วนของ ออยเมล็ดถั่วอัลมอนด์นะคะ ตัวที่2เจลว่านหางจระเข้เราจะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชาหรือว่าแล้วแต่เพื่อนๆจะกะเอาปริมาณ อยากทำมากทำน้อยอยากได้ครีมเข้มข้นมากเข้มข้นน้อยนะคะเพื่อนๆ จะใช้ไปก่อนที่1ช้อนชานะคะ ถ้าขาดเหลือยังไงเราเติมได้ค่ะ นี่คือในส่วนของเจลนะคะ ตัวต่อไปวิตามินอ e, ถ้าเพื่อนๆมีแบบแคปซูลก็ใช้แบบแคปซูล1แคปซูลนะคะส่วนตัวไม่มีมีแบบหัวปั๊ม ก็จะใช้ไปที่ประมาณ2หยด2หยด3หยดเท่ากับ1แคปซูลเนาะ แล้วก็น้ำมันเปลือกส้มนะคะที่สกัดจากเปลือกส้มนะคะเขาจะช่วยให้วิตามินซีเยอะแยะเลยนะคะในน้ำมันของเปลือกส้มนะคะ อันนี้คือสกัดเองค่ะเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่นะคะถ้ามีวิตามินซีก็ใส่วิตามินซีเลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้คือ น้ำมันแครอทค่ะตัวนี้ก็สกัดเองนะคะน้ำมันแครอทเขาจะช่วย ปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะจะใช้อยู่ที่ 1-2 หยดเนาะ ก็จะต่อต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของ น้ำมันแครอทนะคะ แล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ครีมสูตรนี้เป็นสูตรกลางคืนนะคะหรือเพื่อนๆจะทานได้ทั้งเช้ากลางวันก็ได้ค่ะเพราะว่าในส่วนผสมของแต่ละตัวไม่มีสิ่งใดที่ไวต่อแสงนะคะส่วนของน้ำมันแครอทเขาก็จะช่วย คุ้มกันแสงแดดได้ในระดับหนึ่งค่ะในส่วนของน้ำมันแครอทนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอย่างนี้ค่ะ เนื้อเขาจะเนียนมากเลยค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะเนื้อเขาเนียนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็ไปเอาสูตรมาจากต่างประเทศค่ะในสูตรของต่างประเทศค่ะสูตรนี้ ชอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาใส่กระปุกให้ดูนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะเพื่อนๆเนื้อครีมที่เราทำออกมาแล้ว เขาจะสวยมากๆเลยค่ะเนื้อเป็นเจลสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ นี่ค่ะเป็นเจลแบบนี้ค่ะ ทาไปเลยค่ะ ทา หรือเพื่อนๆจะทาทั้งกลางวันก็ได้นะคะเช้า เช้าด้วย ไม่เป็นไรนะคะเพราะครีมสูตรนี้ไม่มีสารตัวใดที่ว่าไวต่อแสงค่ะ ทาได้เลยนะคะทั้งเช้าทั้งเย็นเลยค่ะเพื่อนๆไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะไม่เหนียวนะคะ นี่ค่ะเราทาแค่นี้แล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งค่ะแล้วก็เพื่อนๆก็มี day cream night cream ก็ทาไปเลยค่ะเป็นปกตินะคะ ครีมสูตรนี้ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆลองไปทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมดีครีมเด็ดจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ